สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อยู่กับผม BOY ยอดศิลป์นะครับ วันนี้กลับมาถ่ายวิดีโอนะฮะ วันนี้ผมจะมาบอกว่าเสือสุมาตรานะครับ ไม่ควรเลี้ยงกับ เอ่อ พวกนี้นะ ถ้าจะเลี้ยงบอลลูนหรือว่า อืม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปลาพวกเนี้ย ก็ควรเลี้ยงให้ ให้อยู่แต่พวกมันนะครับ แล้วก็ แต่ตัวเนี้ย ดันทะลึ่งนะครับ ผมตื่นมาก็เจอแบบนี้เลย ดูดูหางแหว่งหมดอ่ะ อืม บอลลูนกับสอดนะครับ เนี่ย ก็คือเรื่องของเรื่องอ่ะ ปลาสอดนะฮะ อยู่ฝั่งนี้ แต่กระโดดมาฝั่งนี้ ก็เลยเจอเสือสุมาตราคือแบบ จัดให้ซะนะ นอนนิ่งเลย เมื่อคืนศพอยู่ตรงนี้นะฮะ <laughs> สงสารมันนะ ก็คือเสือสุมาตราเนี่ยจะหวงถิ่นจริงๆนะครับ คือหวงมากเลย แต่มีอยู่ปลาตัวหนึ่งนะ ที่อยู่กับเสือสุมาตราได้ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อืม ก็คือปลาสายน้ำผึ้งนะครับ มันอยู่ได้นะ สายน้ำผึ้งอยู่ได้ แต่ถ้าเสือสุมาตราเจอพวกบอลลูนหรือสอด มันจะเจอหางครับ เท่าที่ผมสังเกตนะ หางที่มันกระดิกกระดิกกระดิกอะไรพวกเนี้ย พอมันเป็นจุดสนใจใช่ไหมครับ พอมันเป็นจุดสนใจปุ๊บ โจมตีเลย มัน มันจะจู่โจมเลย พอจู่โจมก็ตามสภาพจ้ะ นี่ครับ นี่ครับ เนี่ยสอด สอดอะอยู่ได้แล้วก็เอาตัวรอดได้นะ เหมือนจะจู่โจมสอดเหมือนกัน เอ้ย ปลาสายน้ำผึ้งเหมือนกันนะครับ ผมเรียกมันว่ามันว่าอะไรวะ ปลาไม้ม็อบ เออ ปลาไม้ม็อบ <laughs> ชื่อน่ารักปลาไม้ม็อบ คือมันก็จะจู่โจมเหมือนกัน แต่ แต่ส่วนใหญ่อะ เอ่อ สุมาตราจะเป็นอยู่กลางๆครับ ปลากลางตู้นะ จะไม่ค่อยลงไปถ่าย อ่า ก้นตู้เท่าไหร่ แต่ก็มีบ้าง แต่ส่วนใหญ่ให้อาหารอะ บนตู้ก็ไม่ขึ้นมา ต้องให้อาหารจมกับ เอ่อ ลายแดงลายทะเลอย่างเงี้ย พอ พอเจอตัวอื่นปุ๊บก็ตามสภาพเลยจ้า อันนี้ปลาอะไรไม่รู้อะ รู้ว่าแฟนผมจับมา <laughs> นี่ฮะ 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 ตัวนี้สวย เอ้า อย่าแกล้งกันดิลูก อืม ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้มาบอกว่า เออ มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าถ้าจะเลี้ยงสุมาตาให้เลี้ยงแบบนี้ไปเลยครับ สุมาตานี้ไม่แพงนะ ตัวละสิบ มีประมาณสามสิบกว่าตัวได้ สวยนะ มันเป็นปลาหวงถิ่นครับ อย่าเอาแบบสุมาตราสองสามตัวเงี้ย ไปใส่ตรงเนี้ย มันไล่งับทั้งคืนอ่ะ เอาจริงๆตัวเล็กๆอย่างนี้ก็ดุนะเนี่ย เมื่อเช้าตื่นมามันยังจกกินกันอยู่เลย หางแหว่งหมดอะเนี่ยเนี่ยจากหางแบบนี้ครับ ไหนนะ นี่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 จากหางแบบนี้นี่ จากหางแบบเนี้ย เหลือแบบเนี้ย กึ่งไป กึ่งไป ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆ วิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ